สวัสดีครับ วันนี้ผม Tinn Funny Channel แล้วก็ผมได้สกุชี่มาแล้วนะครับ
โอ้สกุชชี่อะไรครับอันนี้
สกุชี่ปลาออกมาครับ
อ๋ออันนี้คืออยากได้มากเลยอะครับ
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงครับ อธิบายก่อนเปิด
นุ่มๆมากๆนุ่มๆมากๆเลยนะครับ
แม่ซื้อที่ไหนมาให้
แม่ซื้อใน Shopee ครับ
อืม กี่บาทรู้ปะ
สามสิบห้าหรือสามสามสิบห้าหรือสามสิบเอ็ด
จริงเหรอ อ่ะเดี๋ยวให้ตินลองเปิดให้เพื่อนๆดู โอเคไหม
โอเค
โอเคอ่ะดีใจอ่ะ
มาก
อันนี้สั่งมาจาก China
Oh my god.
China ใช่ มันคือไก่ยัง
สองตัว
ได้กี่ตัว แม่ซื้อให้สองตัวเลยเหรอ แม่ลืมไปว่าแม่ซื้อให้กี่ตัว เนี่ยเหรอ เป็นสกุชชี่ปลาโลมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ่ะลองแกะถุงดิ เออ
น่ารัก
อ๋อมันเป็นอย่างนี้ก็คือตินชอบแบบว่าไหนแม่ขอซูมหน่อยดิ ตินถือดิ อ่า อ่ะห้าร้อยยี่สิบห้าบาท นี่เอาหันหน้ามาหาแม่หน่อยไหน เออ อ่ะเอาไหน
มาสกุชี่มากกว่านั่นเนี่ย
อ๋อ อันไหนมันดีกว่ากัน
อันนี้ อันนี้
ไหน ขอดูหน่อย
นี่
อ่าไหนแม่ขอ
อันนี้สกุชี่มากกว่า
อ๋อ นี่มันสกุชี่มากกว่า
ใช่แต่ได้สองอันมาแล้ว
อ่า โอ้ย น่ารัก น่ารัก น่ารักเนี่ยแม่ขอดูปลาดิ อยากว่ายอุ้ย น่ารักจังเลย
น่ารัก
น่ารักจังเลย โอเค โอเค อ่ะ ถามเพื่อนๆชอบไหม
จบคลิป จบคลิปแล้วนะคะ
อย่าไปเล่นแล้วละสิ
ใช่ครับ
คิดว่าจะไปเล่นยังไง <laughs> โอเค โอเค อ่ะได้ บ๊ายบาย เพื่อนๆ
บ๊ายบายเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันนะครับ
อุ๊ย